สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Bob Marley One Love คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ค่ายภาพยนตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยครับ โดยในตอนนี้ทางยิบฟิล์มเนี่ยกำลังปั้นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Dining ภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของวงการอาหารและก็เชฟชั้นสูง โดยได้นักแสดงนำรุ่นใหญ่อย่างอาตู่นพพลโกมารชุน ซึ่งเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งท่าน ที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเขาบนจอภาพยนตร์มากนักในช่วงหลังนะครับ มาฟาดคารมกับชาคริตแย้มนาม และก็เชฟประชานวงศ์อุทัยพันธ์ครับ ซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสได้รับชม pilot หรือว่าคลิปสั้นๆที่ทางทีมงาน ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ขอทุนในการสร้างแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาและก็ดูน่าสนใจทีเดียว ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนยิปฟิล์มได้ โดยการกดติดตามพวกเขาบนโซเชียลมีเดียครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ซึ่งบน YouTube เนี่ยทางทีมงานจะมีการอัปโหลดไดอารี่เกี่ยวกับการเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปจนกว่าหนังเนี่ยจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์อีกด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบงานเบื้องหลัง หรืออยากสนับสนุนภาพยนตร์ไทย อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในช่อง description ครับในช่วงที่การเมืองของประเทศจาไมกากำลังร้อนระอุ เกิดสงครามกลางเมืองและการก่อการร้ายไม่เว้นแต่ละวัน นักร้องเรเก้ชื่อดังอย่างบ็อบ มาเล่ตัดสินใจขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเพื่อสันติภาพ และหวังจะใช้บทเพลงของเขา ขับกล่อมมนุษยชาติให้ยุติสงคราม แต่การตัดสินใจครั้งนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลภาพยนตร์ชีวประวัตินั้นเป็นสิ่งที่ผมสนใจมาโดยตลอดนะครับ เพราะมันคือการได้เฝ้ามองเส้นทางชีวิตของใครคนหนึ่งในเวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงครับ พร้อมกับได้ทำความเข้าใจถึงวิธีคิด อุดมการณ์ และก็ตัวตนของบุคคลนั้นๆ รวมไปถึงการสำรวจอิทธิพลที่เขาสร้างขึ้นมาต่อคนรอบตัว สังคม หรือกระทั่งการจารึกบางอย่างลงบนหน้าประวัติศาสตร์ครับ โดยเฉพาะเมื่อบุคคลที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นั้น เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความรัก สันติภาพ อิสรภาพ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของมนุษยชาติ ซึ่งก็คือบ็อบ มาเล่ นักร้องเรเก้ชื่อดังระดับตำนานนั่นเองครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Bob Marley One Love จะเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาด และหากยึดโยงกับคุณสมบัติข้างต้นที่ผมได้กล่าวเอาไว้เนี่ย มันก็นับเป็นภาพยนตร์ชีวประวัติที่มันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ โดยหลักก็คือตัวหนังไม่ได้เลือกจะเล่าต้นกำเนิด หรือว่าเส้นทางการไต่เต้าสู่การเป็นศิลปินชื่อดังของบ็อบ มาร์เลย์ครับ และก็ไม่ได้ถ่ายทอดช่วงเวลาที่เขาใช้บทเพลงและก็อุดมการณ์ของตัวเอง ในการต่อสู้เพื่อสันติภาพทางการเมืองของประเทศจาไมกาครับ แต่กลับเลือกจะเล่าชีวิตส่วนตัว และก็การทำเพลงในอัลบั้มสุดฮิตอย่าง Exodus แทนครับ ซึ่งการเลือกช่วงเวลาดังกล่าวในการเล่า มันก็นับเป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกัน ข้อดีก็คือ ตัวหนังไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำให้ผู้ชมรู้จักกับบ็อบ มาร์เลย์ในวันที่เขาเนี่ยยังไม่ได้มีชื่อเสียงนะครับ และก็สามารถกระโดดเข้าสู่เรื่องราวที่ตัวเองต้องการจะบอกเล่าได้ในทันที แต่ในทางกลับกัน ข้อเสียของการเลือกวิธีเล่าดังกล่าวก็คือ มันทำให้ตัวหนังนั้นดูไร้เป้าหมายให้ยึดเกาะครับ เนื่องจากตัวละครไม่จำเป็นต้องไต่เต้าเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ในขณะที่ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยก็กลายเป็นเพียงของประกอบฉาก พอเมื่อหนังเริ่มต้นไปได้เพียงไม่นาน บ็อบ มาร์เลย์ก็ได้ออกเดินทางออกจากประเทศจาไมกา และก็ย้ายไปอาศัยอยู่ที่อังกฤษแล้วเรียบร้อยครับ มันจึงเป็นการสูญเสียโอกาสนะครับในการสำรวจชีวิตของบ็อบ มาร์เลย์อย่างรอบด้าน ทั้งในมุมของคนที่ประสบความสำเร็จ และมุมมองของมนุษย์คนหนึ่งที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องมากมายครับ นอกจากนี้เมื่อภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะบอกเล่าช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีในชีวิตของบ็อบ มาร์เลย์จึงทำให้เนื้อหาโดยรวมนั้นตกหล่นในเชิงของรายละเอียด และขาดความซับซ้อนของตัวละครในฐานะมนุษย์เป็นอย่างมากเลยครับ ผู้ชมเนี่ยไม่อาจทราบได้เลยนะครับว่า การเป็นศิลปินเร็กเก้ที่มีแฟนเพลงหลายล้านคนทั่วโลกนั้น ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของบ็อบ มาร์เลย์ผู้ซึ่งเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยเห็นหน้าพ่อ และต้องเผชิญกับชีวิตอันแสนยากลำบากในประเทศจาไมกาครับ แม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้เล่าเรื่องราวในวัยเด็กของตัวละครแบบเรียงตามไทม์ไลน์และก็เลือกจะใช้เทคนิคการ flashback เพื่อย้อนอดีตให้กับผู้ชมได้เห็นถึงช่วงเหตุการณ์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกคุณพ่อที่เป็นคนผิวขาวนั้นทอดทิ้ง การพบรักกับภรรยาอย่างริต้า และการออกอัลบั้มครั้งแรกในชีวิต แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเหตุการณ์สำคัญเหล่านั้นเนี่ยมันกลับไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรื่องราวเลยครับ และก็แทบจะไม่ได้มีส่วนสำคัญต่อการหล่อหลอมตัวตนของบ็อบ มาร์เลย์ที่เรากำลังนั่งดูอยู่บนจอด้วยซ้ำไปครับ หรือพูดง่ายๆก็คือฉาก flashback เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นต่อเรื่องราวเลยแม้แต่น้อยครับ ขณะที่เรื่องราวภายในครอบครัวและก็ภรรยาอย่างริต้าเองเนี่ยก็กลับถูกเล่าออกมาอย่างหลวมๆนะครับ จนผู้ชมไม่สามารถเข้าใจถึงสถานะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาได้อย่างแน่นแฟ้นครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังเลือกจะทิ้งรายละเอียดสำคัญ ซึ่งว่าด้วยความผิดต่อชีวิตสมรสของทั้งสองตัวละครไปอย่างไม่น่าให้อภัยเลยครับ และก็เลือกจะใช้ทางลัดอันมักง่าย ด้วยการสร้างฉากทะเลาะกันอย่างรุนแรงให้กับตัวละคร ทั้งที่ตัวหนังเนี่ยไม่เคยโยนเบาะแสหรือว่ารายละเอียดอะไรให้กับผู้ชมเลยครับ การผิดใจกันระหว่างทั้งคู่ จึงเป็นการถกเถียงที่มันไร้ความหมาย และก็ไม่อาจจะทำให้ผู้ชมคล้อยตามได้ครับ เช่นเดียวกันกับปมความขัดแย้งระหว่างบ็อบ มาร์เล่และก็ผู้จัดการส่วนตัวของเขา ซึ่งก็ถูกเล่าออกมาอย่างกำปั้นทุบดิน ไร้มิติ และก็ล้มเหลวในทุกกระบวนท่าเลยครับ ตัวหนังยังเลือกจะทิ้งให้กับผู้ชมเผชิญหน้ากับความสับสนอีกมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะกับปมความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศจาไมกา อันนำมาซึ่งปมการถูกลอบสังหารของบ็อบมาเล่ ซึ่งเรียนตามตรงครับว่า ตัวหนังก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเลยครับ ว่าทำไมบ็อบมาเล่ถึงต้องถูกลอบสังหาร ทั้งที่เขาเนี่ยพยายามจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเพื่อสันติภาพของทุกคนด้วยซ้ำไปนะครับ เมื่อไม่เข้าใจถึงรากเหง้าของความขัดแย้ง การจะคล้อยตามอุดมการณ์ของตัวละครเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินครับ รวมถึงความเชื่อส่วนบุคคลของบ็อบมาเล่ในการเป็นราสตาซึ่งหลงไหลในเสียงดนตรี และก็ถือว่าการสูบกัญชาเนี่ยคือพฤติกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ทุกอย่างก็ถูกเล่าออกมาอย่างผิวเผินและก็ขาดรายละเอียด จนทำให้มันกลายเป็นวัฒนธรรมที่ชวนตั้งคำถาม ถึงความถูกต้องเหมาะสมอยู่เหมือนกันครับ หนักข้อกว่าก็คือบางช่วงบางเวลาของหนังเนี่ยสถานะผู้ส่งสารของบ็อบมาเล่ถูกนำเสนอออกมาราวกับเป็นสมมุติเทพด้วยซ้ำไปครับ สุดท้ายนี้นะครับหากไม่นับการแสดงอันน่าชื่นชมของทั้งคิงส์ลีย์เบนอาร์ดีและก็ลาชนาลินช์แล้วนะครับ สิ่งเดียวที่ทำให้ตัวหนังขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ก็คือบทเพลงของบ็อบมาเล่ที่ถูกขับขานในภาพยนตร์นั่นเองครับ โดยรวมแล้วตัวหนังนั้นขาดเป้าหมายและก็แรงจูงใจ ในการดึงดูดผู้ชมให้เกาะติดไปกับสถานการณ์ อันเนื่องมาจากการที่ตัวหนังเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ โดยเฉพาะกับการเลือกช่วงเวลาชีวิตของนักร้องระดับไอคอนมาบอกเล่า และก็วิธีการนำเสนอที่มันแสนจะเบาบางและก็ผิวเผินครับ มันแตะไม่ถึงอุดมการณ์อันแรงกล้า และก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชมนั้นรู้จักบ็อบมาเล่มากขึ้นกว่าเดิมเลยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Bob Marley One Love ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ บางครั้งผู้ส่งสารก็ได้กลายมาเป็นสารนั่นเอง คำพูดดังกล่าวนั้นถูกพูดออกมาจากปากของริต้าภรรยาสาวของบ็อบมาเล่ครับในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความสับสนในชีวิตจนไม่สามารถตามหาความสงบภายในใจของตัวเองได้ครับนั่นจึงทำให้เขามองไม่เห็นหนทางที่จะบอกเล่าแก่นสารแห่งสันติภาพและก็ความรักผ่านบทเพลงเพื่อจะส่งต่อสารเหล่านั้นให้ไปถึงผู้ฟังทั่วโลกได้ครับแต่ในมุมหนึ่งแล้วตัวตนของบ็อบมาเล่เองนั่นแหละครับที่เป็นสารสำคัญต่อโลกใบนี้โดยที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องคาดคั้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเลยด้วยซ้ำครับตัวหนังได้บอกกับเราอย่างชัดเจนนะครับว่าพ่อของบ็อบมาเล่นั้นเป็นคนผิวขาวในขณะที่แม่ของเขาเนี่ยเป็นคนดำครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อตัวขึ้นในยุคสมัยที่วัฒนธรรมของการเหยียดผิวเนี่ยยังคงรุนแรงและก็เป็นสากลอยู่นะครับนั่นจึงทำให้พ่อของบ็อบมาเล่ไม่ยอมรับเขาเป็นลูกชายและก็ตัดสินใจทิ้งเขาและก็แม่ไปตั้งแต่เขายังเป็นเด็กครับแม้ว่าตลอดการเติบโตของเขาจะถูกมองว่าเป็นเด็กพันทางมาโดยตลอดแต่การถือกำเนิดขึ้นมาของเขาก็เป็นดั่งการตะโกนบอกโลกใบนี้ดังๆนะครับว่า สีผิวไม่ควรจะถูกใช้เป็นพรมแดนในการแบ่งแยกมนุษย์ออกจากกันครับ นอกจากนี้บ็อบ มาเล่ยังเติบโตขึ้นมาในย่านสลัมอย่างเมืองเทรนช์ทาวน์ก่อนที่เขาเนี่ยจะก่อตั้งวงดนตรีขึ้นเป็นครั้งแรกที่นั่นนะครับ พร้อมกับนำเสนอบทเพลงที่ว่าด้วยชีวิตของคนจนในละแวกบ้าน ซึ่งก็เป็นดั่งเสียงสะท้อนของเหล่าชนชั้นล่าง ที่ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากตรากตรำเพื่อพยายามจะลืมตาอ้าปาก และก็ดิ้นรนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือกลุ่มคนเหล่านี้มักจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งเป็นกลุ่มแรกอยู่เสมอครับ ก่อนที่ตัวหนังจะพาผู้ชมไปสัมผัสกับช่วงเวลาอันแสนตึงเครียดของประเทศจาไมกา ซึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้งด้านการเมือง จนเกิดมาเป็นสงครามและการก่อการร้ายอยู่บ่อยครั้งครับ แต่บ็อบ มาเล่เนี่ยกลับตัดสินใจจะจัดคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ เพื่อหวังจะใช้เสียงดนตรีของเขาเยียวยาผู้คน และก็สมานแผลระหว่างทั้งสองฝ่าย ให้กลายมาเป็นหนึ่งเดียวกันครับ แม้ว่าบ็อบ มาเล่จะประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองไหน แต่จากการถูกแปะป้ายว่าเลือกข้างนะครับ จึงทำให้สองวันก่อนการขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเนี่ย บ็อบ มาเล่และก็ครอบครัวถูกลอบสังหารถึงบ้านตัวเองเลยครับ แม้ว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้ท้าทายอุดมการณ์ของเขาโดยภัยอันตรายที่มันรุนแรงถึงชีวิตครับ แต่บ็อบ มาเล่ก็ตระหนักได้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญกว่าชีวิตของเขา มันคือสารที่เขาอยากจะส่งต่อให้กับมวลมนุษยชาติ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ หากเขาเนี่ยไม่ได้รวมตัวเองเข้าไปเป็นสารที่ต้องการจะนำเสนออย่างแท้จริง ไม่ว่าจะในเชิงของสัญลักษณ์หรือในเชิงปฏิบัติก็ตามครับ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญของเขา ก็ได้พิสูจน์แนวความคิดดังกล่าวให้มันชัดเจนมากขึ้น เนื่องจากบ็อบ มาเล่นั้นได้ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในจาไมกาอ่อนตัวลงครับ จนทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพ ความรัก และความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษยชาติจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ จากสิ่งที่ภาพยนตร์เกริ่นเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยรู้ได้ตลอดเลยครับว่า ตลอดช่วงอายุ สามสิบหก ปีของบ็อบ มาเล่นั้น มันเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจครับ ปัญหาสำคัญก็คือตัวหนังเนี่ยกลับเลือกเอาส่วนที่มันไม่น่าสนใจที่สุดมาบอกเล่า โดยนอกจากจะไร้แก่นสารและก็จับต้องอุดมการณ์อะไรไม่ได้เลยแล้วนะครับ มันกลายเป็นว่าดูจนจบแล้วเนี่ยผู้ชมก็ไม่ได้รู้จักซูเปอร์สตาร์คนนี้มากขึ้นแต่อย่างใดครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไปที่ เจ็ด คะแนนครับ งานโปรดักชันโดยรวมนั้นออกมาดูดีตามมาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะกับงานด้านภาพ รวมไปถึงการ mix เสียงร้องของนักแสดง เข้ากับเสียงของบ็อบ มาเล่จริงๆครับทำให้บทเพลงที่ถูกขับร้องออกมานั้นมันมีทั้งความเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งกลิ่นอายของต้นฉบับด้วยเหมือนกันครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ คงจะไม่ผิดนักนะครับ ถ้าจะบอกว่าการแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดของภาพยนตร์แล้วครับนำโดย Kingsley Ben Adi ที่ทั้งเรียนร้องเพลงและก็เล่นกีตาร์เพื่อบทบาทของเขานะครับ บอกตามตรงว่าผมอาจจะไม่ใช่แฟนตัวยงของบ็อบ มาเล่ถึงขนาดที่รู้ว่าเขาเนี่ยขยับร่างกายบนเวทีแบบไหนนะครับ แต่การแสดงของ Kingsley Ben Adi ก็ทำให้ผมเชื่อได้ครับว่าเขาเป็นตัวละครนี้จริงๆ ส่วนที่น่าเสียดายสักหน่อยก็คงจะเป็นการที่เขาเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ให้แสดงออกถึงความซับซ้อน และก็จุดเปลี่ยนทางอารมณ์ของตัวละครมากนักครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากบทภาพยนตร์ที่มันตื้นเขินเกินไปนั่นเองครับ ขณะที่ลาชนาลินช์แม้ว่าจะมี airtime ไม่มากนักนะครับ แต่เธอก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครออกมาได้อย่างเข้มข้นมากๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ในฐานะไอคอนของสันติภาพ รวมไปถึงการต่อต้านสงครามของบ็อบมาเล่หนังไม่สามารถนำเสนอจุดนี้ออกมาได้อย่างมีพลังมากพอครับ แต่ถึงกระนั้นการเปลี่ยนจากสารที่เขาต้องการจะส่งต่อ ด้วยการเป็นสารนั้นด้วยตัวของเขาเองเนี่ย มันก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าประทับใจ และก็ทรงพลังมากๆอยู่ดีนะครับ น่าเสียดายครับที่หนังเนี่ยไม่สามารถใช้ประเด็นนี้ได้อย่างคุ้มค่าเลยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ บอกกันตามตรงนะครับว่าผมค่อนข้างผิดหวังกับหนังอยู่พอสมควรครับ เนื่องจากหนังเนี่ยเดินเรื่องได้อย่างไร้จุดหมายและก็ขาดแรงกระตุ้นมากๆ สิ่งที่พอจะประคองหนังไปได้ก็คือ บทเพลงอันไพเราะของบ็อบมาเล่และก็การแสดงที่น่าชื่นชมของนักแสดงในเรื่องเท่านั้นเลยครับ ส่วนประเด็นอื่นรวมไปถึงการเล่าเรื่องโดยรวมของหนัง ผมว่าผมใช้คำว่าน่าเบื่อกับมันได้เลยครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Bob Marley One Love ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดสอง คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ